วันนี้พวกเราจะพาไปชม
ห้องน้ำโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15
ลืมภาพห้องน้ำที่มีแต่ความทุกข์ไปเลยค่ะ เพราะที่นี่ Happy Toilet สุขาดี มีความสุข ถ้าพูดถึงห้องน้ำโรงเรียนวัดศรีสุนทร ที่ดีต้องประกอบไปด้วย 5 สอค่ะ กับสอแรกสอสะอาดค่ะ รักษาความสะอาดพื้นที่แห้งปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์ สอที่ 2 สะดวกกับการใช้งานห้องน้ำค่ะ ซ่อมแซมและการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบปลอดภัยอยู่เสมอ
สอที่ 3 สบายกับการใช้งานระบบน้ำและไฟฟ้าทำให้ไฟส่องสว่าง เพียงพอและปลอดภัย สอที่ 4 ถูกสุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ มีการรักษามาตรฐานสุขภาพ และอนามัยของนักเรียนและผู้ใช้งาน
และสุดท้ายกับความสวยงาม ต้องจัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อยสวยงามน่าประทับใจ กับโครงการสุขาดี มีความสุข โรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 แล้ววันนี้พวกเรามีเพลงที่แต่งขึ้นมาเองให้ทุกคนรับฟังด้วยครับ ไปชมกันเลย
สุขาดีมีความสุข ห้องน้ำสะอาดน่าใช้ทุกวัน เรียนก็เพลินใจก็เบิกบานสุขลักษณะดีดี Happy Toilet กันทุกคน ทอนที่วัน ที่โรงเรียนวัดศรีสุนทร เราร่วมมือกันทุกตอน พัฒนาห้องน้ำให้ดีงามเป็นก็หอมพื้นก็แห้งไม่ต้องปวดเลื่อนลบนั่นเลย อันสุดเตายึดไว้ในใจ ดูแลใช้ให้ถูกต้อง ห้องน้ำดีชีวิตก็ปัง นักเรียนยิ้มครูยิ้มทุกวัน สุขาดีมีความสุข ห้องน้ำสะอาดน่าใช้ทุกวัน เรียนก็เพลินใจก็เบิกบานสุขลักษณะดีดี Happy Toilet กันทุกคน พรที่วน สะอาดต้องมาก่อนโถชักโครกอ่างล้างมือไม่มองหอนสะดวกต้องไม่พัง ประตูดีช่องลมมีของวางเป็นระเบียบที่สบายต้องครบครัน มีไฟมีน้ำไม่มีสะดุด ที่โรงเรียนนั้นสุขลักษณะคือสุดยอดตามเกณฑ์กรมอนามัยไม่หลุดแน่นอนแต่สวยงามทั้งภายในนอกใครเดินผ่านยังต้องยิ้มให้เพราะสุขาดี มีอะไรที่ดีทำให้ใจพองโตทุกวันเลย สุขาดีมีความสุข ห้องน้ำสะอาดน่าใช้ทุกวัน เรียนก็เพลินใใจก็เบิกบานสุขลักษณะดีดี Happy Toilet กันทุกคน ตอนจบ มาช่วยกันดูแลสุขานี้ ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขใจ สุขาดี มีความสุข สุขกายสุขใจไปด้วยกัน